โอ้ยหลังข้างหลังว่าได้โตโต
แล้วก็แขก กินไม่ต้องเข้ามายังนะคะเดี๋ยว คนที่วันนี้มากัน เยอะมากเลยรวมถึงแฟนคลับของทาง ด้วยนะคะเดี๋ยวอีกสักประมาณ 9 โมง นาทีนะคะเราจะเริ่มพิธีบวงสรวง
มาแล้ว หัวพี่ปีนโดนแบบ มันไปทางไหนเราไปทาง เพราะว่ามันเป็น ไหนแกบอกข้างนี้ ใคร พี่ยิ้มมาเลยพี่ยิ้มมา
หล่อมาก
ไปแย่ หล่อมาก พี่เบกกี้ สวยมากสวยมาก สวยมาก สวย สวย สวยมาก
โอ้ยหยิบมือถือเลยไม่อยู่ กูก็คงก็ถูก เบกกี้ เบกกี้ น้องเบฟ นะคะ น้องเบฟ น้องเบฟ พี่ฟินขอท่าสวยๆหน่อย ท่าสวยๆหน่อย โอ้ ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อย จับมือไหม
พี่ฟิล์มขอหัวใจหน่อย พี่ฟิล์ม
พี่ฟิน ขอพี่
เบคเบคลูกครับ
เบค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 
เบคต้องนี้ลูก
เบกกี้เบกกี้
พี่เบคบ๊ายบายพี่เบคบ๊ายบาย
โอ้โห ไม่ได้นี่ไง ขอพี่เดี๋ยวแม่ที่ของพี่ ใช่ บ๊ายบาย
Finally.